เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเอาตัวรอด เก้าสิบเก้า วันในป่านะครับผมเพื่อนๆอ่าโดยในวันนี้นะครับผมมันขออัปเดตเหมือนเป็นนกฮูกอะไรมาใช่ไหมผมเลยจะลองไปออกล่าดูนะเพื่อนๆอ่าแล้วก็จะมาทำ quest เอาตัวรอด เก้าสิบเก้า วันโดยไม่ตายสักรอบนะครับผมแล้วก็จบเกมภายใน เก้าสิบ นาทีนะมาดูกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับผมส่วนคลาสที่ผมจะใช้นะก็คือ คลาสนี้นะครับผม Lumberjack นะจะทำให้เรานะครับผมตัดไม้ได้ดีขึ้นนะเออผมแบบจะได้ไม่ต้องตัดไม้อะไรนานมากนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยโอเคตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรทานกันดีตัดไม้ครับวันแรก speedrun ครับเราเราต้องแข่งกับเวลานะเรามีเวลาแค่เก้าสิบนาทีนะคุณผู้ชมเก้าสิบเก้าวันกับเก้าสิบนาทีเรียบร้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำเตียงทำเตียงทำเตียงใช้ไม้ยี่สิบอันใช่ไหมถ้าจะทำเตียงนะครับผมเพราะว่าเตียงมันช่วยเพิ่มวันนะช่วยคูณวันนะครับผมอ่ะมันมีกล่องมาผมไปเปิดกล่องก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม speedrun แต่ดูชักช้ามากไอ้เปิดกล่องเปิดออกดูเออไฟฉายครับผม
Huh?
โอ้ยยอมทานไปอันเดียวมันขึ้นแบบมันขึ้นปี๊ดเลยคุณผู้ชมไอ้แคมป์ไฟเนี่ยชวิง เรียบร้อยครับมายี่สิบอันเห็นเลยครับเตียงได้แล้วคุณผู้ชมวันแรกได้เตียงละ แล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือ map คืนแรกมันจะยังไม่ออกล่าเว้ยคุณผู้ชมเราเราก็ต้องรีบรีบทำให้คืนแรกของวันเนี้ยเร็วที่สุดนะครับผมเท่าเท่าที่เราจะทำได้นะตอนนี้แคมป์ไฟเราก็เลเวลสามละมันตันเลเวลหกนะคุณผู้ชมก็ได้มาถึงครึ่งทางละสำหรับวันแรกนะเอ้ยก็ถือว่าเร็วอยู่สำหรับผมนะครับผมอ่ะคืนนี้ผมว่าผมจำเป็นต้องไปล่ากระต่ายนะครับผมเพราะว่าวันพรุ่งนี้เช้านะเหมือนจะมี Wandering Trader มาใช่ไหมวันวันแรกนะครับผมว่าเท้ากระต่ายเราจะได้อะไรบ้างนะเรียบร้อยครับผมเท้ากระต่ายปึ๊บเก็บไว้เลยนั่นไงกวางมาแล้วคุณผู้ชมนะมันแค่มายืนดูเว้ยมันไม่ทำอะไรเราไม่ได้เออมาแล้วครับผม Wandering Trader อะไรของครับอ๋อเป็น good sack แล้วกัน good sack ผมปึ๊บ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 อ่าหนังหมานี่ไงได้แล้วคุณผู้ชมมาแล้วครับเอาหนังหมามาแลกแล้วครับฟิว ขอเป็นเอ่อเกาะเอาเป็น spear ดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่า spear มันช่วยทำให้เราต่อสู้ได้ดีมันจะได้เล่นระยะกับไอหมาพวกเมื่อกี้ได้นะเมื่อกี้มันกูเข้ามาเต็มเลยผมตีไม่โดนเลยนะถ้าสังเกตดูนะครับผมอ่ะนี่ดูดูตีโคตรไกลคุณผู้ชมเนี่ยปล่อยปล่อยให้มันกูเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันตีไกลวายวายเรียบร้อยครับ ไปเลยเอากุญแจยัดเข้าไปเลยคุณผู้ชมมาแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไดโนเสาร์โอ้โหทำไมหมวกไดโนเสาร์เอ็งเปลี่ยนวะเนี่ยไอ้กวางมันเปลี่ยนให้ใช่ไหมเอามาที่ละสู้เอ้ยจะย่างเด็กซะแล้วไม่ใช่เราต้องย่างเนื้อเอ้ยก็ทำโต๊ะ craft tier สองดีกว่านะครับผมโต๊ะ craft tier สองใช้ไม้ห้าอันนะใช้ไม้ห้าแล้วก็เหล็กอีกหนึ่งเหล็กเนี่ยน่าจะหาได้อยู่นะคุณผู้ชมเหมือนผมเคยเห็นอยู่มีแม่เหล็กนี่ไงคุณผู้ชมเจอละแล้วก็เอาถ่านมายัดเลยอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยยัดตุ้มเดียวยัดตุ้มเดียวมันจะมีประสิทธิภาพกว่านะคุณผู้ชมอ่าไปปึ๊บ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 ขอเลยครับโต๊ะครับ tier สองอันนี้เราต้องครับผมว่าเราทำ map เราต้องทำแผนที่ได้ละ map ปึ๊บ ยัดลงนี่ต่อไปก็ทำเตียงเตียงใช้น็อตน็อตห้าอันเฮ้ยเจอวิทยุขอหน่อยเถอะโอ้ยเจอพัดลมเจอวิทยุคุณผู้ชม ไอ้กวางเน่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้กวางเน่ากวางเน่าไอ้กวางเน่าเอ้ยหนีหนีหนีไปหนีทันเว้ยหนีทันเว้ยขึ้นมาบนนี้จะรอดไหม วายไม่รอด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 แน่ๆอ่าไม่หนีละเช้าแล้วเว้ยไอ้กากไอ้กากเก็บเหล็กนี่มีพัดลมพังเราก็เก็บหนักข้างหน้าเราก็มีเหล็กโอ้โหรวยเหล็กแล้วคุณผู้ชมไอ้พวกเศษเหล็กพวกเศษเหล็กเนี่ยหย่อนเข้าไปเลยก็ถ่าน ยัดไปเลยยัดไปเลยอ่ะแล้วก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ต้องยัดถังน้ำมันให้มันเปลืองนะคุณผู้ชมเราต้องค่อยๆตัดไม้เล่นนะเออถ้ายัดทีเดียวมันเปลืองเว้ยเออเรียบร้อยครับนี่เลเวลสี่ละแต่ผมว่าผมทำเตียงก่อนดีกว่าอ่าซื้อ compass มานะครับ regular bed sundial นะครับแล้วก็อ่าใช้แค่นี้เตียงนะครับเราจำเป็นต้องมีเข็มทิศนะครับผมอ่าเราจะได้ดูทิศนี่น้องมาอยู่ทิศนี้นี่นะครับจะได้ดูเวลาอ่าเวลาเช้าเรามีสี่สิบวิพร้อมแล้วก็ลุยโลดดีรออะไรอุ้ยผ้าพันแผลนี่แหละของดีคุณผู้ชมเก็บไว้โอ้โหหมาเต็มเลย หมาเต็มเลยหมาเต็มเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแรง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  มันมีบางอย่างกำลังมาโอ้ยมาได้เลยรอต้อนรับเสมอ ไอชนเผ่าซูลูอะไรเนี่ยโอ้ย ได้แล้วนี่ไงเป็นลำเป็นเบ้งเปิดดูนี่เกาะหนังเว้ยมาเรามาช่วยไอ้หนุ่มนี่กันเลยดีกว่าขอ reload ก่อน เออเออเอ้ย อืมโดนไปหมาหนังหมาป่าเอาฟ้าคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณหิวเออรอแป๊บนึง ไปไปไปรอเชียอะไรอยู่ล่ะขอกินก่อนขอกินก่อนอุ้ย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  โอเคอย่างอย่างน้อยก็มีมีแค่ไอ้พวกขวานเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหเกือบแล้วอ่าได้ได้เหล็กมา ได้เหล็กมาอีก ปึ๊บเรียบร้อยครับเตียงอีกเตียงหนึ่ง ต่อไปก็จะทำเป็นเตียงใจแอนต้องรอไอ้ชนเผ่ามันมาบุกห้ามาขอของใช่ไหมพี่เอาไปเลยเอาไปเลยครับขอใจแอนแซกแล้วกันเว้ยเอาขนนกไปให้มันแล้วขนนกหาได้จากไหนโอ้ฟืนจะหมดว่ะคุณผู้ชมไม่มี trader มาเว้ยคุณผู้ชมไหนว่าไอ้ trader มีอะไรมาให้บ้างโอ้โอ้โหมีแต่ของไอ้นี่ทั้งนั้นเลยโอ้โหใจเย็นดิพี่พี่ก็รีบไปไหน เฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อเราเราต้องมองมันเหรอบาสเกตบอลเก็บได้เว้ยอะไรอะอะไรอะตัวอะไรวะน่ะ เอาไปดิโดนมองไปดิโดนมองไปเลยอ่ากลัวแสงไฟเหมือนกันนี่หว่าไอ้นกฮูกเหรอคุณผู้ชมมันคือนกฮูกเหรอโดนแสงไฟไปดิอ่ารอดละ เอ้ยตกใจหมดเลยมันบินหนีโอ้โหอ้าวตอนมันบินมัน drop ขนนกให้เราด้วยเว้ย มาแล้วไหนเราลองไปแลกเขาดูดี ให้แค่นี้
A few moments later.
มีไมโครเวฟบ้านเลยกลับบ้านเลย กลับบ้านเลยโอ้ยตรงนี้ก็มีเต็มเลยไปดีกว่า วายกลางคืนด้วย ขึ้นบนบ้านกันดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย ว้า ว้าโอ้ขอโทษนะพี่ โอ้ขอโทษนะพี่ โอ้ขอโทษนะพี่อ่า ไอหมา อ่าโอ้ขอโทษนะพี่ โอ้ขอโทษนะพี่เออ ถึงแล้ว โอ้ มาแล้วเช้าเลยเว้ย ไหนว่านักวิจัยอยู่นู่น มาเลยครับขอบคุณครับ Let's go bro let's go ชิง โอ้ยมันจะมีตัวอะไรมาคืนนี้ ก็เท่ากับว่าคืนนี้เราต้องทำเตียงเดี๋ยวเช้านี้หาเหล็กกันดีกว่าคุณผู้ชม อู้น่ะมันจะบุกมาละเพราะว่ามีกวางเดินมาถ้ากวางเดินมาแสดงว่ามันมาตามชนเผ่ามัน ไปเลยครับผม มันจะมาเยอะไหมโอ้ยเอาไม่ไม่ไม่เยอะมากไม่เยอะมาก ได้อยู่ได้อยู่ ชิว เฮ้ยทำไมมันมีงอกมาวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่ พี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อยค่อยคุยกันค่อยๆคุยกันได้ไหมโอ้ย ค่อยค่อยคุยกันค่อยคุยกันใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อยค่อยคุยกันเรียบร้อยน็อกไปหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้กากไอ้กากติดเป็นที่เรียบร้อยละ ก็น่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วไหม ตอนนี้เราใช้เวลาไป สี่สิบเจ็ดเลยเว้ยสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วว่าคุณผู้ชมน่าจะทันอยู่แหละถ้าเราแบบทำเตียงเยอะๆแล้วก็ไปช่วยเด็กเออไม่รู้จะทันหรือเปล่าต้องลุ้นนะครับผมอ่ะ
A few minutes later.
เติมไฟเติมไฟ
Uh.
โอ้ยเต็มแล้วครับผมต่อไปเราก็จะมาทำเตียงเตียงต้องใช้ไม้เราตอนนี้มีสิบแปดเหล็กอีกยี่สิบสองต้องหาเหล็กแปดและไม้อีกสองต้องอย่ามองมันใช่ไหม สรุปมึงจะให้มองหรือไม่ให้มอง ไอ้นกกระจองร้องฮู้ไปเข้ามาในฐานได้เว้ย ไอ้นกกระจองร้องฮู้ไอ้นกกระจองร้องฮู้ อ่า researcher ครับ ผมเอาของมาฝากครับพี่ อุ้ยดูเหมือนจะได้อีก ไอ้นกกระจองร้องฮู้ไอ้นกกระจองร้องฮู้เอาหน้าหนาวเริ่มแล้วเว้ยคุณผู้ชมเอาแล้วเนื้อผมหายไปไหนหมดเนี่ย เรียบร้อยไอ้นกกระจองร้องฮู้ไปอีกแล้วเหมือนผมเคยทำหมาป่าทิ้งไว้ใช่ไหมอยู่ตรงนู้นนั่นเห็นละ เนื้อฟรีครับผมคุณผู้ชมเรียบร้อยครับยี่สิบ แล้วก็หาเหล็กผมว่าถ้าเดินไปตามทางน่าจะเจอพวกของอะไรให้ผมใช้อยู่นะครับผมน่าจะเป็นพวกกระสุนแหละผมต้องการกระสุนตอนเนี้ยเพราะว่าถ้าเราไปวัดกับหมีนะหมีมันสู้กับแรงคนยังไงคนก็แพ้ไป เอ้ยอะไรวะเนี่ย เชี่ย
Oh my God!
กองเกตมังกรเว้ยเฮ้ย เลื่อยเหรอ <laughs> มาดิลองดิ แต่นี้ไม่ค่อยแรงว่ะ อ๋อแรงแรงกว่านะครับแต่ได้เลื่อยรู้ตัดไม้โคตรเร็ว บ้าไปแล้วโอ้ยของเต็มของเต็ม ของเต็มของเต็มของจิมจึงโบะวายมีหมีอะดิพี่ ไปก่อนดีกว่าผมสู้ไม่ไหวตีทะลุได้ไหม ว้าย โอ้ยตรงนี้ก็มีเด็กอีกคนมีเด็กสองคนเลยโอ้ยเช่นนี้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 โหผมเกือบเกือบน็อกแล้วคุณผู้ชมกวางไอ้กวางเอ้ยข้างหน้าก็มีหมี ว้ายไฟฉายพัง หนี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 โอ้โหอะไรโมเนี่ย โอ้ยหนีเว้ยหนีเว้ยหนีเว้ยข้างหน้ามีหมาป่าไอหมาอย่าเพิ่งมาตอนนี้ยังไม่ต้องการเอง ออกไปไอ้กวางไอ้กวางข้างมากหรือไงไอ้กวางป้า ออกไปเลยถึงบ้านแล้วเว้ย ไอ้กวางไอ้กาก อ๋อนี่ยัดไม่ได้เว้ยอ๋อต้องประกอบร่างก่อนคุณผู้ชมโอ้เมื่อกี้เหมือนเจอสองที่เลยนะที่เด็กมันอยู่ติดกันนะเว้ยอุ้ย ขอลองของใหม่หน่อย อุ้ยตัดต้นยักษ์ไปด้วย นั้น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  ไปเดี๋ยวไปช่วยไอเด็กนั้นต่อหมีเหมือนเราจะเริ่มสู้ได้แล้วไหม โอ้ยหิวหิวหิวลืมดูเลย อ่ามีตัวจะมาบุกฐานเราในเมื่อมีตัวจะมาบุกฐานเราแล้วคุณผู้ชมผมว่า มันก็ดีนะมันดีอย่างหนึ่งนะเว้ยเพราะว่ามันมันได้ไออะไรนะไอสร้อยแดงๆอ่ะเออ แล้วสร้อยแดงๆมันทำอะไรประโยชน์ได้หลายอย่างนะดีกว่าไอ้พวกนั้นนะครับผมไอ้พวกนั้นมีประโยชน์แค่นิดเดียวเองนะคือเป็นเชื้อเพลิงให้กองไฟบ้านเรานะครับผมไอ้ฮิหูย บอกว่าอย่าเพิ่งวิ่งมากัดกัน เออไปไปเป็นหมูสเต๊ะไปอันนี้หมาสเต๊ะ <laughs> โอ้ใช้อันใช้ก่อน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอุ้ย เองก็อึดเกิน อุ้ยหนังหมีหนังหมี อ้าวโดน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 สเต็ปนี่ เนื้อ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 นี่ หนังหมีครับอุ้ยโอ้โหไหนจะไอ้หนุ่มคนนั้นอีกวะใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอเปิดกล่องก่อนนะไอ้หนุ่มขอโทษนะสักครู่สักครู่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งใจเย็นแซกไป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 ไอ้หนุ่มว้ายเหมือนไอ้ตอนนี้กวางไม่น่ามานะเพราะว่าชนเผ่ามันบุกใช่ไหม เฮ้ยมันมันต้องไปหาชนเผ่าไม่ใช่หรอไม่ใช่มาหาเราดิ ใจเย็นใจเย็น โดนไม่ดี โอเคที่เหลือก็มีแค่ ไอ้พวกตัวกึมๆนี่ละ เรียบร้อย ได้สร้อยเว้ย ก็ได้เนื้อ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  ก็เหลือแค่ไอ้หนูคนท้ายแล้วไง หนูโคอาล่า ก็ที่เดียวกันกับไอ้ที่เราไปเมื่อกี้ไง เออ แต่ผมว่าถ้าผมไปตอนนี้ไม่น่าไหว เราต้องไปหาของอะไรก่อนดีกว่าผมว่า ผมมีแค่เนี้ยแค่ไอ้นี่กระบอกเดียวอ่ะมีแค่สี่นัดอ่ะมันจะสู้ยังไงไหววะไอ้พวกหมีพวกนั้น เฮ้ยเหมือนข้างหน้าเราเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นสนามบาส โอเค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 มีไรเฟิลให้ไหม โอ้ยแต่มันไล่ว่ะ เข้าบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชมปึ๊บ นี่ไง โอ้โหแต่ละอัน แต่ละอัน อืมเหล็กเหล็กเหล็กโอ้โหเหล็กอันนี้ก็เหล็ก มาพร้อมละไหนวะ ไอ้หนุ่มนั่นมันอยู่ไหนเฮ้ยโบสถ์เหรอ เฮ้ยเจอโบสถ์ มาวัดเชิงกันดีกว่ามา จบ ในโบสถ์มีอะไรมีกระสุนไรเฟิล อุ้ยกอเล็กกอเล็กกอเล็ก ไปครับ แย่แล้วไงแย่แล้วไง แย่แล้วไงแย่แล้วไงใจเย็นๆดิใจเย็นดิอย่าเพิ่งรีบดิ อุ้ย ชิปเป๋ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตามนั้น ไม่สำเร็จ sorry ด้วยนะครับผม อืมมันมันเล่นยากอยู่นะ เออกำลังกำลังจะได้ดีแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอคลิปนี้สิบไลค์เดี๋ยวกลับไปแก้มือ เจอแน่ ไอ้กวางอ่ะ
Matteo! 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 Matteino! Matteo! Martello Matteo! Merda misogino! Matteo!